ราศีลัคนาราศีตุลครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเดือนมกราคมครับจังหวะตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรโดดเด่นเลยนะใช้คำนี้เลยเพราะว่าอะไรดาวประจำตัวของคนราศีของท่านเนี่ยลัคนาราศีตุลเนี่ยมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคโอ้โหชื่อมันฟังแล้วก็เพราะถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นโชคที่เกิดขึ้นจากตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งแล้วนะครับและใครที่เป็นคุณผู้หญิงเกิดราศีลัคนาราศีนี้นะฮะยิ่งเบิกบานบานตะไทยนะมีออร่านะฮะมีแสงปุ๊บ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 เนี่ยนะออกมาเลยนะขณะนี้เขาเรียกว่าเป็นจังหวะชีวิตของการเขาเรียกว่าเนื้อหอมนะขณะนี้ตนุพันธุใครที่มองหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านการมองหาในเรื่องเกี่ยวกับการเช่าบ้านที่ใหม่ย้ายงานปุ๊บต้องไปเช่าบ้านที่ไหนใหม่จะได้นะโครงการที่ดีได้บ้านที่ดีนะได้ส่วนลดที่ดี ในช่วงปัจจุบันนี้หรือเป็นจังหวะของการรีโนเวทบ้านนะต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านจะได้เจอผู้รับเหมาที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมโดดเด่นมากณขณะนี้ครับคราวนี้ถ้าเราทายเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยฮะไม่ต้องบอกเลยก็รู้ว่ามีโอกาสใหม่ๆนะเข้ามาเรื่องของการงานณขณะนี้มีตำแหน่งเรื่องเกี่ยวกับคนนั้นสนับสนุนเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวกับการงานในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าจังหวะตอนนี้ครับไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีจังหวะตอนนี้มีความเจริญก้าวหน้านะครับผมอย่างแน่นอนครับซึ่งตรงจุดนี้ครับมันก็จะส่งผลดีต่ออะไรต่อรายได้นะต่อชื่อเสียงของท่านนะลาภะคือพระอาทิตย์เนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีพระอาทิตย์โดดเด่นณขณะนี้ด้วยนะอาทิตย์ว่าชื่อเสียงกิริยศก็อยู่ตำแหน่งที่ดีดาวการเงินของท่านเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะมหาอุดแปลว่ามีสิทธิ์ที่จะได้มีเงินก้อนนะมีสิทธิ์ที่จะได้เงินเป็นถุงเป็นถังในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะใครกินเงินเดือนก็ยังกินเงินเดือนต่อไปแต่มันก็อาจจะมีแบบ เจ้านายนะให้เงินพิเศษได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้หรือเงินช่องทางอื่นก็ได้ได้ไหมได้แต่ถ้าคุณแบบอาจารย์กินค่าคอมมิชชั่น ถ้าคุณกินค่าคอมมิชชั่นปุ๊บเนี่ยโอ้โหช่วงนี้มันจะคึกคักถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวคุณก็ได้ดีลงานใหญ่ๆโตๆนะได้มีโอกาสเงินก้อนเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นอกเหนือจากสิ่งที่อาจารย์ทายตรงจุดนี้ดาวประจำตัวเป็นเทวีโชคแปลว่าอะไรมีสิทธิ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาด้วย นะตอนนี้ก็นะเป๋าตัง นะเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะเลขอะไรคอมเมนต์บอกด้วยจะได้ซื้อตาม <laughs> ตามนี้นะฮะเรื่องของ ความรัก คู่ครองคอยสนับสนุนเกื้อกูลอาจารย์คู่ครองที่ผ่านมาไม่สนับสนุนเลยปัจจุบันก็ไม่สนับสนุนแปลว่าไอ้คนนี้ต้องรีบเลิกมันละไม่ได้ละนะคู่ครองต้องอะไรเกื้อกูลเพราะในภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวคู่ครองมีตำแหน่งเป็นมหาอุด มาหาอุปสูงสุดดีสุดเขาจะกวนมึนโฮบ้างเขาจะงี่เง่าบ้างบางคนอาจจะเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายก็ต้องเกื้อกูลคุณได้ไหมใช่หรือถ้าเขาดีเลยที่ผ่านมาเป็นคนดีเลยเขาก็ต้องดีมากกว่าเดิมเกื้อกูลคุณไปมากกว่าเดิมเป็นแบบนี้เนี่ยคู่ที่แท้จริงของคุณตอนนี้จะได้วัดชี้ประจักษ์ไปเลยว่าดีหรือเลวร้ายประการใดถ้ามันไม่ใช่ปล่อยมันไปซะ <laughs> เป็นแบบนั้นนะครับคนโสด จีบใครมีโอกาสจีบติดนะหรือรอใครมาจีบอยู่ถ้าเราสานสัมพันธ์ด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะจับมือไว้และไปด้วยกันได้ณขณะนี้ครับผมตามนี้นะแต่นี่คือ คำพยากรณ์ส่วนหนึ่งอยากรู้อยากปรึกษาแนวโน้มชีวิตเกี่ยวกับดวงของท่านนั้นเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ไหนนี่ไง @horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ